รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด พาเพชรชั่วพ่นพิชิตสนิมไร้รอยเจาะบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจสเปซการ์ดสนับสนุนการเดินทางอย่างปลอดภัยฟิล์มใสนิรภัยกันรอยจากอเมริกาติดตั้งด้านนอกภูมิใจเสนอรายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip ครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip นะสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะฮะที่มาท่องเที่ยวในบางขุนเทียนชายทะเลซึ่ง เป็นในเขตกทม แต่ เชื่อมติดต่อนะไปถึงจังหวัดสมุทรสาคร สัปดาห์นี้นะฮะ จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ติดตามชมได้ในทางรายการนะครับก่อนจะไปติดตามชมทางรายการนะต้องขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ผู้ใจดีของผมนะครับแล้วก็เป็น buddy คู่กายคู่ใจของผมตลอดไปนะครับทุกเส้นทางนะครับในการท่องเที่ยวต้องขอบคุณนะฮะบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับรถยนต์ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดนะครับปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะครับที่ให้ผมนะฮะมาเป็นยานพาหนะในการบันทึกเทปรายการนะครับต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับและต้องขอบคุณนะฮะสาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะครับสวยสวงกรอบนะฮะตาโกแก่มันทุกเม็ดนะฮะและต้องขอบคุณนะฮะบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็เรื่องมาตรฐานรักษาความปลอดภัยนะครับระดับสากลนะครับผมและติดตามชมทางรายการนะครับพร้อมกับ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดนะฮะปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะว่าจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วรับชมในช่วงสวัสดีประเทศไทยครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกสเปซการ์ดสนับสนุนการเดินทางอย่างปลอดภัยฟิล์มใสนิรภัยกันรอยจากอเมริกาติดตั้งด้านนอกสัปดาห์นี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะฮะก็นำพาตัวบ้านนะครับ มาพบกับของดีของเขตบางขุนเทียน นะฮะก่อนที่ไปท่องเที่ยวทั่วไทยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงฮะ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแค่ครับ
ชื่อแคะ
ครับ
อ๋อแล้วมันต้องดึงกางเกงนะครับมันเกงหลุด
เก่งหลวง
อ๋อไม่เลยฮะไม่หลุดหรอกครับผม ถามนิดนึงครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะของเขตบางขุนเทียนตรงนี้ครับ
เป็นพวกแหล่งขายปูครับ
แหล่งขายส่ง
ขายส่งนะครับ
อ๋ออาหารสด
ครับ
อ๋อของเขตบางขุนเทียน
ใช่ครับ
อ๋อนี่ตั้งแต่หัวถนนจุดท้ายถนนนี่ประมาณกี่โลฮะ
จากปากทาง ถึงอ่าวกระเบน9 กิโลครับ
9 กิโล
ครับ
เรียงรายไปด้วยอาหารสดเลยเหรอฮะ
อาหารสดทั้งนั้นเลยพี่
เหรอ
ครับ
ที่นี่สดๆเลยใช่ไหม
สดๆเป็นๆเลยครับ
เหรอท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่ออันนี้กุ้งเลยครับที่แคะนี่กุ้งอะไรฮะ
กุ้งแม่น้ำครับ
กุ้งแม่น้ำนี่สดราคาโลเท่าไหร่
แล้วแต่น้ำหนักเขามีอยู่
แล้วที่นี่เนี่ยเขาเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมเกี่ยวกับพวกสัตว์น้ำเนี่ย เน้นพิเศษ
สัตว์น้ำ แต่ก็เป็นพวกปูม้ากับกุ้งครับ
อ๋อปูม้ากับกุ้งอ๋อ นี่ก็ส่วนมากราคาเท่ากันหมดปะหรือว่า
เท่ากันหมดราคาเท่ากันหมด
เท่ากันหมด อ๋อเหรอสวัสดีครับเจ๊แอ๋วสวัสดีครับ
เจ้าของร้าน
นี่ปูอะไรครับ
อันนี้จะเป็นปูไข่จ้ะ
แล้วนี่ปูอะไรฮะ
ไข่ปู
นี่ปูจ๋า
ปูจ๋าจ้า
รู้จ๋า
จ๋านี่ดูวิธีการดูไงพี่แอ๋ว
ถ้าหากว่าเราดูอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ประเภทหนึ่งเราก็จะดูกระปิ้งเห็นไหม
ครับผม
ตัวผู้จะเล็ก
อันนี้ตัวผู้เล็กอ๋อ
จ้าตัวอันนี้จะ
อันนี้ตัวเมีย
จ้าจะใหญ่
อ๋อแล้วดูว่ามีไข่ไม่มีไข่ดูยังไงฮะ
ทีนี้เรา ก็จะแค่ดู
แค่ดูเลยแค่ปุ๊บก็ตายเลย
ใช่ อันนี้ค่ะพี่แอ๋วนี่ตายถ้าหากว่าอยากจะดูว่าตัวไหนมันไข่เยอะ
ครับ
เราก็จะดูแค่ดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหม นี่อย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวให้กล้องดูหน่อยฮะอ๋อ
อันนี้คือไข่แท้ๆเลย
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
อ๋อตัวเมียเล็ก
ตัวเมียนี่กล้ามเขาจะเล็กถึงจะตัวใหญ่แค่ไหนกล้ามเขาก็เล็ก
อ๋อแต่ตัวตับปิ้งใหญ่ๆ
ใช่
อ๋อสวัสดีพี่แอ๋ว
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีจ้า
แล้วไปข้างหน้าต่อฮะ นี่ปลาหมึกปลาหมึกคุณแค่รู้ไหมดูยังไง รู้ไหมดูยังไงดูยังไง
ปลาหมึกดูสดหรือไม่สด
ดูยังไงไหนสอนวิธีการดูหน่อย
อันเนี้ยสดครับเขาเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เอง
เนี่ยพี่ถ้ามันสดเนี่ยมันจะเด้งเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ถ้ามันไม่สดนะมันจะเหี่ยวเหมือนอย่างนี้เลย
ยังไงฮะ
เนี่ยมันเริ่มนิ่มแล้ว
มันนิ่มเนี่ยอย่างนั้นน่ะ
อ๋อมันเริ่มนิ่ม
แต่มันก็ยังไม่นิ่มนะ
ใกล้สุกแล้ว
ไอ้ที่นิ่มๆมันอยู่ในถังหนูก็ไม่เอาออกมาขาย
ครับ ครับ
เนี่ยพี่ถ้าหนวดเต้งๆเด้งๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ส่วนราคากิโลเท่าไหร่ฮะ
รับรองว่าสด 250
250งดเชื่อเบื่อทวง
ใช่
นี่ปูเนื้อ
ปูเนื้อปูไข่ปูกระเทย
แหมท่านผู้ชมก่อนที่จะไปติดตามในช่วงสัปดาห์ต่อๆไปนะไปดูแฟนของพี่เขาเนี่ย
ลูกค้าไปแล้วกับ
เป็นวิธีการจับ
เมีย
ปูอันดับหนึ่งเลยของประเทศเลยใช่ไหมโอ้จับ
ใช่
ใช่ครับ
เก่ง
ตักเก่งมัดเก่งด้วย
แล้วยิ่งจับ
มัดเก่งจับ
มัดเก่งแล้วยิ่งจับปูสองขานี่จับเก่งเก่ง นะ
<laughs> ปูไหน
ปูสองขา แล้วกุ้งพี่ดูไงกุ้งดูยังไง
คือพี่เอายังไงอะให้หนูดู
วิธีการเลือกดูหน่อยว่าอันไหนปูกุ้งกระเทยไม่กระเทยดูยังไง
กุ้งกระเทยไม่กระเทยอันเนี้ยกุ้งผู้เลย
กุ้งผู้ดูยังไงฮะ
ไอ้ผู้ ตัวผู้
กุ้งเมียก็จะเป็นตัวนี้
โอ้โห
กุ้งเมียมีไข่
อ๋อมีไข่
โอเคแล้วถ้ากุ้งผู้ชาย
อ๋อ กุ้งผู้ชาย
อันนี้กุ้งผู้หญิง
กุ้งผู้หญิง
อันนี้กุ้งผู้ชาย
อ๋อกุ้งผู้ชายอ๋อ นี่ ช่วงสวัสดีประเทศไทยของดีนะของตลาดสดบางขุนเทียน ร้านที่เปิดได้ปิดกี่โมง
อันนี้เปิดตั้งแต่โมงเช้าปิด2 ทุ่ม
ปิด2 ทุ่มครับท่านผู้ชมฮะนี่ ถามพี่แค่นี่ปลาอะไรฮะปลาสลิดป่ะฮะ
ปลาประเทศครับ
ปลาหมอเทศ มันคล้ายๆปลาสลิดเลยฮะ
มันคล้ายๆกันแหละแต่นี้มันเป็นแบบปลาประเทศ
หรอ
มาทำแดดเดียวครับ
เหรอท่านผู้ชมมาที่ตลาดสดบางขุนเทียนเนี่ยนะ มีเยอะมากนะท่านผู้ชมลองแวะเวียนมานะวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดนักขัตฤกษ์นะลองแวะเวียนมาลิ้มมาชิมมาลองดูนะที่นี่อาหารราคาก็พิเศษ
พิเศษครับ
สดๆแน่นอนเพราะว่าคนจากกรุงเทพก็ชั้นในมาซื้อที่นี่ไปขายทีแหละ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาละแม่วันนี้ขอบคุณพี่แค่มากขอบคุณครับ ขอให้พี่แค่ร่ำรวยร่ำรวยนะเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะแล้วพบกันในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยนะพี่ส้มนะแฟนเขาชื่อชาติ เป็นเซียนในการจับปู
จับปู
งมหอยมัดปูแต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อน พักสักครู่กันนะครับเนี่ยมันสู้นะฮะพี่ท่านผู้ชมฮะดูนะมันสู้นะมันยังเป็นเลยเนี่ยโอ้โหนี่โล380อ่ะเดี๋ยวต่อไปดูต่อไปนะครับดูต่อไปตามมาครับท่านผู้ชม
คู่หูท่องเที่ยว
ทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตามมีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงามความทรงจำไม่เคยจืดจางมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
จะที่ไหนๆก็เหมือนกันทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมด หมด หมด น้ำหมดฮัลโหลครับสั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับน้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยนะสัปดาห์นี้นะฮะผมจะมาตามมาพบกับเซียนแย่รูปูนี่ฮะพี่อ้วนๆเนี่ยท้วมๆค้ำๆดำๆเนี่ยอยู่ในบ่อเนี่ยในวังนี่แหละฮะชื่อพี่ชาติใช่ไหมฮะ พี่ชาตินี่เป็นมือแย่รูปูเมื่อกี้ต้นช่วงนะก็ให้ดูภาพเป็นเสิร์ฟพี่ก็ไปหาตรงต้นน้ำเลยเอาไม้ไปแย่เห็นรูก็มีปูวิ่งออกมาปุ๊บแต่นั่นเป็นปูตัวเล็กๆนะเป็นปูแสม นะครับผมส่วนที่จะหาเนี่ยเป็นปูเนื้อปูไข่ใช่ไหมพี่ชาติ เอาละเดี๋ยวมาดูพี่ชาติเขาแย่รูปูเดือว่าจะออกมากี่ตัวแล้วมาดูวิธีการมัด นะปูเขาบอกว่าพี่เนี่ยเขาเป็นเซียนอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยเพราะว่าแข่งไปแล้วหลายรายการชนะทุกรายการเลยเดี๋ยวมาติดตามชมดีกว่านะฮะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ชาติแกหาปูให้ดูก่อนแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องดูฮะผมขออนุญาตนะท่านผู้ชมฮะมาละเอาละเจอละเจอละเจอละ
นี่อยู่
เอาอยู่ไหม ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมเจอ
ไปเอาเชือกมาดิ
ตอนนี้พี่ชาติเจอแล้วฮะ เจอปูแล้วฮะแย่ไปเจอปูแล้ว
ไปเอาเชือกมาไปเอาเชือกมา
ครับท่านผู้ชมฮะเจอแล้วฮะรูปูกี่ตัวครับพี่ในนี้ ตัวเดียวต้องแย่ขนาดนี้เลยพี่รูปูเนี่ย เหรอพี่ทำมาแล้วกี่ปีครับพี่อาชีพพี่เนี่ย
ตั้งแต่7 ขวบอะครับ
7 ขวบว้าวออกมาแล้วนะโอ้โห เหรอไหนไหนใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม โอ้อันนี้ปูอะไรครับพี่
แดงครับ
ปูแดงไอ้ปูแดงว่าปุ๋ยเลยครับพี่ โอ้โหท่านผู้ชมนี่ฮะ พี่ชายเขาจับปูแป๊บเดียวเลยถ้าเราจับนี่คงหนีบใช่ไหมพี่ โอ้โหนี่พี่ไม่กลัวมันหนีบเลยเหรอครับ กลัวเหมือนกันแต่ชำนาญแล้วใช่ไหมโอ้อันนี้ปูไข่หรือปูเนื้อฮะ อ๋อปูเนื้อถ้าผมจับมันกัดใช่ไหมฮะ โอ้กัดเจ็บไหมฮะ อ๋อ ท่านผู้ชมฮะเราดูพี่ชาติเขามัดเชือก แกจับนี่โอ้โหคล่องแคล่งว่องไวเลยนะเดี๋ยวมาดูฮะว่าพี่ชาติจะจับได้อีกกี่ตัวนะอันนี้เรียกว่าวังป่ะครับ
ครับวาง
โอ้นี่ฮะเรียบร้อยแล้ว นี่เลยท่านผู้ชมฮะลองดูนี่หนึ่งตัว อันนี้สดๆเลยนะพี่ชาติอย่างนี้สดราคากิโลเท่าไหร่พี่ชาติ
ร้อยประมาณ350
350เหรอแต่ผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตปล่อยนะท้ายช่วงนะสงสารมันพี่จับต่อฮะเนี่ยมันสู้นะฮะพี่ท่านผู้ชมฮะดูนะมันสู้นะมันยังเป็นเลยเนี่ยโอ้โหนี่เกือบแล้วเนี่ย ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้พี่ชาติก็ขึ้นจากวังขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนแรกอธิบายนิดนึงครับพี่ชาติต้นช่วงพี่ชาติไปทำอะไรฮะตรง
อ๋อผมลงไปดูรูปูครับ
ทำไมตอนนั้นดูทำไมฮะ
มันเหมือนเป็นรูประจำอะไรผมเคยแหย่ได้อะ
โอ้แต่ผมไปยืนดูมันก็มีนี่พี่ปูออกมา
มันเป็นปูแสม
เขาไม่กินกันเหรอครับ
กินครับ
แล้วทำไมพี่ไม่จับ
ตัวมันเล็ก
อ๋อขายได้ราคาน้อย
ครับ
อ๋อสมัยนี้ขายได้อะไร
150
แล้วไอเนี่ยปูเงี้ยปูแดง
350
โอ้ต่างกัน200เลย
ครับ
แล้วพี่ถืออะไรฮะเนี่ยพี่
ขอตะขอครับ
อาวุธประจำกาย
ครับ
ยังไงฮะแหย่เข้าไปยังไง
แหย่เข้าไปอย่างนี้ครับ แหย่ แล้วก็ล้วงออกมาอย่างนี้ครับ
โอ้ตะขอ
มันจะเกี่ยวครับปูมันจะเกี่ยว
อ๋อเกี่ยวแบบนี้เลย
ครับเนี่ยมันก็ติดเนี่ยออก
อ๋อ
บางทีมันก็หนี
อ๋อมันก็หนีบแล้วก็ดึงมันออกมา
บางทีมันก็ปล่อยกล้าม
ปล่อยกล้ามนี่คือ
ครับปล่อยนี่เลยครับเนี่ยกล้ามเนี่ย มันหนีบติดตะขอปลายตะขอ
อ๋อ มันทิ้งกล้ามมาเลยแขนขาดอ่ะ แล้วมันจะขึ้นมาได้ไหมแขนมัน
ได้มันก็งอกมาอีก
ขึ้นได้อีก งอกเอง
งอกได้
มันเป็นปูแกสิเหรอครับ
ครับเนี่ยงอกได้อีก
เหรอผมถามพี่หนึ่งพี่เคยโดนปูกัดไหม
โอ้โหบ่อยครับ
บ่อยนะ
เนี่ยรอยบานเลยครับเนี่ยเต็มเลยนะครับ
นั่น นี่เดี๋ยวกล้องดูเจ็บไหม
ก็เจ็บครับ
แล้วระหว่างปูกัดกับเมียกัดอันไหนเจ็บกว่ากัน
ปูกัดเจ็บฝ่า
อ๋อแล้วเมียกัดไม่เจ็บเหรอ
เมียก็แค่กัดจุ๊บ
โอ้โห แบบท่านผู้ชมไม่ธรรมดาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะท่องเที่ยวทั่วไทยในสัปดาห์นี้พี่ชาติเนี่ยบอกพี่ชาติจะนำเสนออย่างหนึ่งก็คือการงมหอย
ครับ
แล้วก็ไปติดตามชมดูสัปดาห์หน้าว่างมหอยงมยังไงนะ
ได้ครับ งมครับ
อ๋อแล้วหอยอะไรฮะ
หอยแครงครับ
หอยแครงนะครับแต่ไม่แคลงใจนะฮะเพราะว่าพี่ชาติเนี่ยเมียหวง ใครถูกเนื้อต้องตัวนี่ไม่ได้เลยเนี่ย เมียโอ้โหเมื่อกี้ผมสัปดาห์เราไปเจอมาแฟนพี่ดุดุแต่แฟนพี่ใจดีนะ
ครับ
ให้ปูหินผมมาตัวหนึ่งผมเลยเอาไปปล่อย นะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปิดท้ายช่วงนะฮะ มัดให้ดูหน่อยสัปดาห์หน้ามาติดตามดูว่าการงมหอยเนี่ยงมกันยังไงที่ถูกต้อง ครับผมพักสักครู่ครับ แล้วร้านนี้ร้อนเลยนะ
ครับ
ทำไงให้มันร้อนถึงข้างในพี่
ผมทอดตอนเมื่อลูกค้าสั่งผมจะไม่ทอดรอลูกค้า ลูกค้าตอนไหนมาสั่งปลาสามรสผมจะทอดใหม่ๆทุกอย่างผมจะทำ
ทอดใหม่ๆหมดเลย
ครับ
คู่หูท่องเที่ย
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตามมีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงามความทรงจำไม่เคยจืดจางมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
จะที่ไหนๆก็เหมือนกันทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมด หมดหมด น้ำหมดฮัลโหลครับสั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับน้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ช่วงช้างพาชิมสนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะช้างและ FC บาร์เซโลนา
ครับผมท่านผู้ชมฮะก็มาพบในช่วงของช้างพาชิมนะฮะก็ทุกสัปดาห์อีกแล้วนะท่านผู้ชมมารายการผมช้างพาชิมเนี่ยทานจนอิ่มหนำสำราญทานจนท้องเนี่ยอยากจะถอดท้องวางบนโต๊ะ นะฮะพี่ลินสวัสดีครับพี่ลิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนแนะนำตัวนิดนึง
ผมร้านโคตรินซีฟู้ดครับผม
พี่ลินนี่ก็ออกผมมาหลายเทปแล้วนะ
ครับผม
ก็ออกเจ้าสัวพาอิ่มด้วย
ครับผม
โอ้โหอาหารก็บนโต๊ะเต็ม
ครับ
สด
ครับผม
นะนี่ช้างพาชิม คู่หูท่องเที่ยว
ครับผม
คู่หูท่องเที่ยวนี่ก็เต็มจัดเต็มเลย
ครับผม
โอ้โหแล้วก็พาไปดูวิธีการจับปู
ครับผม
น้องชายเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนั่นจับเซียนเลยนะ
ครับ
โอ้โหแหย่รูนี้ออกรูนู้น
เขา ใช่ครับ
มัดปูมัดแบบ
เซียนก็มีเขาเป็นเซียนมัดปูเลยครับ
เซียนเลย เซียนมัดปูอันดับหนึ่งประเทศไทยเลย
ครับผม ใช่ครับผม
ออกในรายการอื่นนะแต่ออกไม่ได้เพราะคนละช่อง
ใช่ครับผม ครับผม
เอาละเริ่มจากที่เมนูไหนเป็นเมนูแรกครับ
เอากุ้งทอดกระเทียมแล้วกัน
กุ้งทอดกระเทียมนี่แอบทานมาแล้วฮะ สุดยอด
<laughs> ลองดูลองดู
ลองดูนะฮะ
ครับ
โหนี่ทานข้าวสวยร้อนๆนะพี่นะ
ครับ กินกันแต่น้ำจิ้มใส่นิดหน่อย
ใส่ใจด้วยป่ะ
<laughs>
ใส่ใจไว้นะแต่ไม่ใส่เสน่ห์นะ
ครับผม ครับผม
อ๋อใส่เสน่ห์ไม่ได้ฮะพี่ชมเพราะพี่ลิงก็มีเจ้าของแล้ว เมนูต่อไปเมนูไหนครับพี่
นี่เลยครับเดี๋ยวหากระเชียงให้เลย กระเชียง ปูม้าผัดพริกไทยดำ
ปูม้า
อันนี้สูตรของทางร้าน ครับผม
ต่อด้วยอะไรฮะ
ปลาพงสามรส
ปลากระพงสามรส
ครับ
รสไหนฮะ รสอิซู
รส <laughs>
ออนิวดีแม็กนะ
ครับครับลองดูครับลองดูครับ
ข้างในนี่ร้อนเลยนะ
ครับ
ทำไงให้มันร้อนถึงข้างในพี่
ผมทอดตอนเมื่อลูกค้าสั่งผมจะไม่ทอดรอลูกค้า ลูกค้าโต๊ะไหนมาสั่งปลาสามรสผมจะทอดใหม่ๆทุกอย่างผมจะทำใหม่ๆ
อ๋อ ทอดใหม่ๆหมดเลย
ครับ
เมนูต่อไปฮะ
นี่เลยครับลอง
ลองเลยฮะ
นี่เลยครับ ผักคะน้าฮ่องกง
โอ้โห เยี่ยม
อันนี้ต่อด้วยกุ้งเลยนะครับ
กุ้งนะฮะ
ครับกุ้งเผากุ้งแม่น้ำเผาครับ
กุ้งเผา ที่เผาจริงๆนะฮะ
ครับ
ไม่มีเผาหลอก
ไม่หรอก
เพราะเผาจริงมันถึงสด ถึงสุกนะ
ครับ
ถ้าเผาหลอกก็ไม่สด
ครับ
ไม่สุกด้วย
ครับ
เมนูไหนต่อฮะ
ต้มยำ
ต้มยำ พี่ลินร้านพี่ลินเนี่ยอยู่ตรงไหนของบางขุนเทียนชายทะเลครับ
ผมอยู่ห่างสอนอ400 เมตรข้ามสะพานคลองสี่อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
ครับผม
ร้านพี่ลินเปิดแล้วปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่4 โมงเช้า ถึง4 ทุ่ม
ถึง4 ทุ่ม
ครับ
เอาละพี่ลินเชิญชวนหน่อยใครที่ไม่เคยมาบางขุนเทียนชายทะเลเลยเพราะมีบางคนคนกรุงเทพยังไม่เคยมาเลย
ครับ ครับถ้าอยากจะกินอาหารทะเลสดๆก็แวะมาครัวตะลินครับผมมาเลยครับโทรมาก่อนก็ได้ 0810059129 ครับ เบอร์ผมเองครับ
เบอร์พี่ลินเองนะเบอร์
ลดได้ 10% ทุกครั้ง
10%
ต้องมาจากรายการนะครับคู่หูท่องเที่ยวช่วงช้างพาชิมลด 10% ทุกครั้ง
ต่อคำได้ไหม
ได้ครับ
20 ได้ไหม ผมแซวพี่ลินเล่น
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะก็ 10% ถือว่า reasonable สมเหตุสมผลเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัตถุดิบก็แพง
ใช่ครับ
ค่าครองชีพก็สูงขึ้นนะเอาละ วันนี้ขอบคุณพี่ลินมาก
ครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมฮะก็ครั้งใดนะฮะมาเที่ยวนะที่บางขุนเทียนชายทะเลนะลองแวะเวียนมาที่นี่เขามีร้านอาหารหลาย
ครับ
หลายร้าน
ครับเยอะครับ
ตาลินซีฟู้ดเป็นหนึ่งในให้ท่านเลือก
ครับผม
นะครับผมท่านก็จะไม่ผิดหวังกับเงินที่ท่านจ่ายไป
ครับผม
นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้นะก่อนจะจากลาทุกครั้งนะขับรถครั้งใดนะฮะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับง่วงเมาไม่ขับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็สำรวจก่อนว่ารถของคุณเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่า
ครับผม
นะฮะเบรกลมแต่
ครับ
ทุกอย่างเลย
ครับผม
นะฮะแล้วก็รัดเข็มขัด safety belt ด้วย
ครับผม
ขับรถอย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสวิสวัส
ครับผม
เบรกรถให้อยู่ในระยะห่าง
ครับผม
พอสมควรอย่าเบรกกระชั้นชิด
ครับ ครับผม
เบรกกระชั้นชิดปุ๊บรถหลังชนท้ายได้
ครับผม
นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวา
ครับ
และที่สำคัญนะฮะ สำรวจก่อนว่าคนข้างๆของคุณเนี่ยที่นั่งกับคุณเนี่ยไปกับคุณด้วยกันเนี่ย
ครับ
ใช่คู่ของคุณหรือเปล่า
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ถ้าไม่ใช่อย่าทำ
ครับผม
มันผิดศีลธรรม
ครับ
อมิตรพุทธแล้วก็ไฟตรงไหนไม่ใช้ปิดซะ
ครับผม
นะลดโลกร้อน
ครับ
ประหยัดตังค์
ครับ
นะน้ำหยดติ๋งๆนะก๊อกเสียเปลี่ยน
ครับ
ไม่แน่นเปลี่ยนให้แน่น
ครับ
นะกลัวน้ำท่วม สำหรับวันนี้ผมพี่ลินและทีมงานนะฮะ
ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวให้พี่ชาติพาผมไปดูก่อนไปชมบรรยากาศเดี๋ยวแหม่ความสุขนะนั่งเรือแบบนี้แล้วพี่ชาติทุกวันนี้ทำอาชีพประมงทุกวันทำอะไรอยู่ครับพี่ หาอวน ชักอวนได้อะไรบ้างเปล่า
คู่หูท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว